สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำดวงอยากส่งข่าวถึงคุณ ดวงเด่นที่กำลังจะขึ้นพื้นฐานดวงชะตารายเดือน เทวดาที่คอยหนุนดวงประจำ 12 ราศีช่วงเดือนกรกฎาคม 2568 เขาบอกเอาไว้ว่าสำหรับคนที่เกิดในราศีมีน ราศีเมษ ราศีเมถุน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำดวงคุณคือพระพิฆเนศอุปถัมภ์ดวง เขาบอกเอาไว้ว่าดวงจะเกี่ยวข้องกับพระพิฆเนศได้รับพรจากท่าน สิ่งใดที่คาดหวังจะสุขสมหมาย ผู้คนรอบข้างเมตตาอุปถัมภ์ดีมาก เรื่องไม่สบายใจจากผู้อื่นจะน้อยลงศัตรูหมู่มารแพ้พ่ายอะไรที่ดำเนินทำหลังจากนี้จะสุขสำเร็จดี ให้ระวังเรื่องปวดตัวหลัง อาการหลับไม่สนิท การเงินตกเรื่องการหมุนเวียนรายจ่ายเยอะ แต่โชคดีที่หามาใช้จ่ายได้ไม่ขาดสาย เข้าสู่กรกฎาคม อาจจะมีเรื่องให้ลงทุน การขยับขยายงาน สิ่งที่ทำจะถูกพัฒนา การได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆที่ส่งผลทางบวก เจรจาอะไรกับใคร ผลจะออกมาดี หากดำเนินเอกสารสำคัญ รวมถึงธุรกรรมทางการเงิน จะราบรื่นดีหนี้สินจะเบาบางลง ช่วงนี้ให้ทำบุญลงศพ ถวายสังฆทาน จะส่งผลทางความมั่นคง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำดวงของคนที่เกิดในราศีมังกร ราศีสิงห์ และราศีตุล สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำดวงคุณคือพญานาคให้โชคดี เขาบอกไว้ว่าศัตรูหมู่มัน คนคิดไม่ดีแพ้พ่าย ดวงจะได้เห็นสัจธรรมความเป็นจริง กรรมดีกรรมชั่ว รวมถึงสถานการณ์ชีวิตจะปรับตัวดีกว่าที่ผ่านมา การเงินที่เคยกังวลใจ คุณจะหาได้มากขึ้น ดวงการงานมีข่าวดี ได้ปรับเงินเดือนเป็นที่ไว้วางใจแก่คนรอบข้าง บางคนก็ได้งานใหม่ที่ดีขึ้นกว่าเดิม รวมถึงอาจจะมองเห็นช่องทางในการทำธุรกิจ การหาเงินที่เพิ่มขึ้น มีไอเดียที่ดี การงานอาจจะมีเรื่องให้กังวลบ้าง แต่คุณจะชนะทุกปัญหา การเงินก็ปรับตัวดี สุขภาพระวังเกี่ยวกับเลือดลมไม่ดี เวียนหัวบ่อย ภูมิแพ้จมูกตันง่าย บางท่านก็อาจมีอาการเพลีย เดี๋ยวหนาว เดี๋ยวร้อน ทั้งนี้มีเกณฑ์จะได้ทำบุญช่วยเหลือผู้ป่วย ผู้คนที่ลำบาก และอาจจะได้เดินทางไกลอีกด้วย ดวงถือว่ามีโชคลาภในช่วงนี้ กรกฎาคมถึงต้นเดือนกันยายน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำดวงของคุณ คนที่เกิดในราศีพฤษภ ราศีกรกฎ และราศีธนู สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำดวงคือครูบาอาจารย์คุ้มครอง อุปสรรคใหญ่ผ่านพ้น การงานฟื้นตัวดี สิ่งที่ทำอยู่จะได้ผลตอบรับด้านบวก และจะมีคนเข้ามาเสนอโอกาสที่ดีให้เรา เรื่องงานการเงินรายจ่ายพุ่งมาก ช่วงที่ผ่านมาอาจจะส่งผลทำให้กังวลเรื่องหนี้สิน แต่จำไว้ว่านับจากนี้ไปจะปรับตัวดีขึ้น คุณจะหาเงินได้ดีกว่าเดิม ดวงได้รับเงินก้อน ผู้คนรอบข้างจะให้การสนับสนุนดี ผู้คนไม่ดีก็ตัดทิ้งไปบ้าง บางครั้งความกดดันก็มาจากคนใกล้ตัว แต่ขอให้สบายใจไว้ เพราะอยู่ไม่นานกำลังผ่านพ้น ฝนที่เคยตกหนักกำลังจะหยุด และมีแสงสว่างเข้ามา หมั่นสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิ สนอย่าให้ขาด เพราะเราต้องลงมือทำก่อน เป็นผู้ให้ก่อนและผลจะตามมาเอง ความโชคดีหลายอย่างจะเกิดจากแรงการกระทำอันดี ช่วงนี้ร่างกายปั่นป่วน บางคนเพลียง่าย ใจสั่น อารมณ์หงุดหงิด แพนิค ไมเกรน ส่วนใหญ่เกิดจากปัญหาการพักผ่อน และความเครียดสะสม สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำดวงคนที่เกิดในราศีกุมราศีกันและราศีพิจิก สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำดวงคือท้าวเวสสุวรรณป้องกันดวง เขาบอกไว้ว่า เส้นสัมผัสแม่น ดาวเคราะห์ต่างๆเบาบางลง มีท้าวเวสสุวรรณหนุนดวงดี อาจจะได้โชคลาภ งาน เงิน ที่กังวลใจจะกลับมาฟื้นตัวดี ได้ยอดตามที่หวัง หมุนเวียนทรัพย์ได้ดีขึ้น ติดขัดอะไรจะหาทางออกจนเจอ ชีพจรลงเท้าจะได้เดินทางไกลหรือการเดินทางอาจจะนำพาความโชคดีมาให้ ช่วงนี้ระวังเรื่องภูมิตก ภูมิแพ้ แน่นจมูก ท้องอืด ตื่นง่าย แต่สถานการณ์ชีวิตปัจจุบันถือว่าดีขึ้น ดวงจะได้พูดคุยเรื่องสิ่งที่มองไม่เห็น โชคลาภ เครื่องรางมงคล การงาน การเงิน ถือว่าปรับตัวดีขึ้น ไม่ต้องกังวล ดวงคุณมีโชคลาภ ซื้อลอตเตอรี่จากผู้สูงอายุเพศหญิงแบบชุด 2 ใบอาจจะได้โชค กรกฎาคมถึงสิงหาคม